เบรกไหม้คืออะไรไหม้ได้อย่างไรไหม้แล้วดูตรงไหนไหม้แล้วใช้ต่อได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับมีหลายคนสงสัยและเข้ามาถามหลายที่มากเลยนะว่าเฮ้ยอาการเบรกไหม้เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันอันตรายไหมกับการใช้งานนะครับเรื่องของเบรกไหม้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเบรกไหม้เนี่ยมันเกิดจากผู้ขับขี่ครับทำไมต้องเกี่ยวกับผู้ขับขี่เพราะว่าผู้ขับขี่นะครับเวลาเราใช้รถเราจะไม่ได้คำนึงถึงเรื่องของระบบเบรกเนี่ยพอเราไม่เช็คระยะไม่ตรวจสอบระบบเบรกนะครับมันก็คือเกิดอาการของเบรกไหม้ได้เกิดจากตัวผ้าเบรกอาจจะหมดแล้วนะหรือจานเบรกอาจจะแบบเฮ้ยหน้ามันไม่เรียบแล้วนะมันก็คือใกล้ระยะเวลาหมดแล้วนะหรือน้ำมันเบรกมันควรที่จะต้องเปลี่ยนแล้วแต่เรายังไม่เปลี่ยนอันนี้มันก็เกิดสาเหตุของเบรกไหม้ได้ซึ่งอาการของเบรกไหม้นะครับไม่ได้เกิดจากเฮ้ยอยู่ๆไฟมันท่วมนะอันนี้ไม่ใช่เบรกไหม้ในที่นี้คือผ้าเบรกใช่ไหมครับความของจานเวลาสะสมความร้อนนานๆใช่ไหมครับมันก็เกิดไอความร้อนขึ้นมาเราก็จะได้กลิ่นบ้างบางคนอาจจะได้กลิ่นไม่ไหม้หรือเวลาเราเบรกไปเยอะๆครับรู้สึกว่าเฮ้ยความร้อนเนี่ยมันสะสมเบรกไม่อยู่อันนี้ก็คืออาการของเบรกไหม้ซึ่งอาการของเบรกไหม้นะครับถ้าเกิดเราจะเห็นว่าเฮ้ยหน้าตาของตัวจานกับผ้าเบรกนะครับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิณขณะนั้นเวลาคุณขับรถไปแล้วถ้าเกิดอาการที่ว่าแบบเฮ้ยคุณขับเบรกเบรกหยุดๆนะครับแล้วเกิดความร้อนสะสมเนี่ยโอเคควันมันจะออกมากขึ้นกลิ่นไหม้มันก็มีมากขึ้นแต่ตัวจานเนี่ยถ้าจานยังเป็นจานที่แบบใช้งานได้ปกติเนี่ยมันก็ไม่ไม่เห็นได้ง่ายนะครับว่าเฮ้ยตัวจานเนี่ยมันจะมันจะเปลี่ยนรูปมันก็แค่อาจจะมีเรื่องของกลิ่นหรืออาจจะเบรกไม่อยู่แต่สิ่งที่เราจะเห็นคือตัวผ้าเบรกครับฝุ่นเยอะขึ้นหรือตัวผ้าเบรกนะครับเราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยควันเนี่ยมันจะมาเยอะขึ้นอันนี้ก็คืออาการของเบรกไหม้หน้าตาของตัวจานหรือผ้าเบรกเนี่ยถ้าเห็นด้วยตาเปล่ามันมันไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับนอกเสียจากว่าเฮ้ยคุณใช้รถไปแล้วเนี่ยแล้วพอเบรกหนักๆแล้วคุณมาจอดคุณจะลงไปดูเนี่ยคุณจะเห็นก็คือเรื่องของกลิ่นตัวควันที่ขึ้นมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้คืออาการของมันแต่ตัวจานหรือผ้าเบรกมันไม่ได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนรูปหรอกครับพอเกิดอาการเบรกไหม้นะครับผมต้องบอกว่าสามารถใช้ต่อได้ไหมสิ่งที่ต้องทำนะครับหลังจากที่เบรกไหม้เนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องเปลี่ยนผ้าเบรกคุณต้อง
Okay. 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 Okay.
maintenance ตัวจานระบบเบรกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเบรกมันถึงระยะหรือยังตัวผ้าเบรกคุณเบรกแล้วเบรกไม่อยู่เนี่ยคุณก็ต้องมาตรวจสอบแล้วว่าผ้าเบรกดีไหมจานเบรกหมดสภาพหรือยังหรือคุณต้องเจียหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตรวจสอบซึ่งถ้าคุณ maintenance ตรงนี้ไปอาการเบรกไหม้คุณก็จะไม่เกิดยิ่งสำหรับคนที่ใช้เบรกหนักๆหรือบรรทุกของที่มันเป็น
Okay.
heavy duty นะครับการที่คุณบรรทุกของหนักๆใช้เบรกหนักๆนะครับโอกาสการที่เกิดอาการจานไหม้นะครับหรือจะเป็นผ้าเบรกไหม้นะครับมันก็เกิดสูงเพราะว่าความร้อนมันสะสมนั่นเองทีนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าอาการเบรกไหม้นะครับมันอาจจะเกิดจากตัวจานที่มันระบายความร้อนไม่ดีด้วยอันนี้ก็มีส่วนนะคุณก็เปลี่ยนเป็นพวกจานจอลูซาลองก็ได้หรือจะเป็นพวกจานขยายเพื่อที่จะให้บรรเทาเรื่องของอุณหภูมิของตัวจานนะครับที่มันสามารถทนความร้อนได้สูงขึ้นนั่นเองนะครับหรือ คุณเปลี่ยนตัวผ้าเบรกที่เกรดสูงขึ้น เพื่อที่จะให้ผ้าเบรกมันแข็งขึ้น โอกาสการจะให้เกิดตัวจานไหม้เนี่ยมันก็จะน้อยลง เบรกไหม้แล้วใช้ต่อได้ไหม
Okay.
อันนี้คำถามที่ยอดฮิตที่ลูกค้าถามมาเลยนะ คือผมต้องบอกว่าหลังจากที่คุณรู้ว่าเฮ้ยมันเบรกไหม้ละ คุณเอาไป maintenance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ผมบอกไประบบเบรกพวกปั๊มเบรกนะครับว่าชุดซ่อมโอเคไหมจานเบรกโอเคไหมผ้าเบรกโอเคไหม หลังจากที่คุณเปลี่ยน maintenance เรียบร้อยนะครับ มันก็คือสามารถใช้งานต่อได้เหมือนเดิมเลยครับ ไม่มีเรื่องของความอันตรายหรือผิดปกติแน่นอน ยิ่งโดยเฉพาะคนที่ใช้งานหนักๆวิ่งรถทุกวันก็มีส่วนวิ่งรถทุกวันเนี่ยเราก็ต้องดูเลยว่าเฮ้ยพอเราใช้เบรกหนักๆเนี่ยอาการเบรกไหม้เนี่ยมันเกิดได้ง่ายมาก แต่สิ่งที่ผมบอกว่าบางทีมันไหม้แล้ว คุณอาจจะไม่ต้องแบบเข้าไป maintenance ที่ร้านก็ได้ คุณแค่ล้างทำความสะอาดเบรกนะครับใช้ brake cleaner ล้างก็ได้ คุณก็ได้จานกับผ้าเบรกที่ดู clean ขึ้น เบรกก็คืออาจจะไม่ไหม้แต่ถ้ามันไหม้หนักๆเนี่ยคุณก็ต้องเข้าศูนย์นะครับหรือเข้าไปเปลี่ยน maintenance เอา ก็อันนี้จะเป็นสรุปแบบคร่าวๆนะครับสำหรับอาการของจานเบรกไหม้ซึ่งผมบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนะครับ
Okay.
แต่ลูกค้าหรือคนที่ดูอยู่นะครับ ต้องคำนึงถึงเรื่องของอาการเบรกไหม้คำนึงถึงเรื่องระบบเบรกอันนี้ผมฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเด็ดๆมาฝากกันเดี๋ยวมาติดตามชมกันละกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Got trained for this. Got pray for this. I didn't change for this. I was made for this.